รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ ที่ ขายึด ใส่สายนาฬิกานะครับ แตกหักนะครับนี่นะฮะก็มีรอยติดกาวซ่อมมาทุกจุด สี่มุมนะครับ แต่ก็ติดไม่อยู่นะครับ เพราะว่า ไม่มีกาวอะไรที่จะติดอยู่นะครับ ก็ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดฝาหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้า แล้วก็จะจำหน่าย แล้วก็ซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ได้เหมือนใหม่นะครับ ไม่ใช่ใช้กาวติด ซ่อมนะครับ ซึ่งอันนั้นมันคือการหลอกนะครับ ไม่มีกาวอะไรติดพลาสติกอยู่นะครับ ก็ติดอยู่ก็จริงนะครับ แต่ไม่สามารถทนแรงดึงสายแบบนี้ได้นะครับ ซึ่ง ถ้ามันทำได้นะครับ ผมก็คงทำไปนานแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ เพราะเป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คัดเกรดมาเอาให้เหมือนใหม่จริงๆนะครับ ก็ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า นี่นะเซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ก็คือจะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณครับ